สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวไก่ครับไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับผมพี่ท็อปก็ได้รหัสคืนมาแล้วนะครับจากการโดนแฮ็กไปเมื่อหลายวันก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ได้คืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปล่อนะฮะไปล่อมานะครับผมบอกเลยบอกตรงๆนะครับผมนี่ก็ได้แอคท่าลูกซองสักทีนะครับผมและคือแบบมันใช้เพชรผมเหลือสามร้อยกว่าเพชรไอคนแฮกอะโอ้โหแบบเกินไปมากผมบอกเลยแล้วก็ครับก็วันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เซตการแต่งตัวก็มีไปตามนี้เนาะแล้วก็ครับสำหรับวันนี้ครับก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับที่มันแฮกไปก็เป็นแรปเตอร์ไนน์นะครับผมแล้วก็ครับตอนนี้ก็อยู่แรงแกนนะครับ top ร้อยเหมือนเดิมแต้ม สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับทุกคนตามนี้เลยแล้วก็เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับจะเป็นในส่วนของทรงผมนะครับเดมอนเบนแล้วก็แว่นตาราชานักล่านะครับแล้วก็ปาแป้งแล้วก็จะเป็นในส่วนของเสื้อเดวานี่แล้วก็กางเกงบูบีทแล้วก็เท้าเปล่านะครับผมแกล้งใส่ไปเฉยๆเนาะแล้วก็ครับสำหรับวันนี้ท่าทางก็จะมีตามนี้เลยท่าปักธง ท่าถ่ายแรงแกนครับแล้วก็จะเป็นท่า เอ เค มังกร ท่า เอ เค แปด แล้วก็ท่า ยู เอ็ม พี ครับผมแล้วก็ท่าฟาร์มัส แล้วก็ท่า เอ็ม พี ไฟว์ นะครับทุกคนเลยก็ปิดท้ายแบบหล่อๆด้วยท่าลูกซองนะครับทุกคนเพิ่งได้มาแบบต้องแอคหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับแล้วก็ครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปปักธงในโซนกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากนะครับตอนนี้คนในห้องยี่สิบคนเลยผมขอยืนแอคท่าแบบ ลูกซองหน่อยละกันนะครับพอดีว่าเพิ่งแบบได้มาแล้วก็เพิ่งได้รหัสคืนมาเนาะก็แบบ ขอแอคในโซนหน่อยละกันลูกซองตึงๆอะไรงี้นะครับผมแบบเติมไปเป็นหมื่นเพชรฮะโอ้โหไม่เติมปุ๊บโดนแฮกปั๊บไอชิบหายเพิ่งจะได้กดในโซนในเกมแรกนั่นเนี่ยทุกคนเกินปุยมุ้ยล่ะครับเนี่ย นี่แอคไปอื้อหือเทเกินปุยมุย เทเกินปุยมุยอีกทีนึงกดให้ยับเลยกดให้ยับ <laughs> กดให้ยับทุกคนกดให้ยับผมบอกเลย กดแบบกะคุ้มอ่ะโดนแฮกอีกสักรอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมช่างหัวแม่งนะฮะกดคุ้มและอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ก็อย่าไม่แฮกของกูเลยฮะขอแหละจริงๆขอแหละขอแหละไม่ไหวแล้วบอกเลยไอ้ท็อปเศร้านะครับผมมาทุกคนปักธงแอคเลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ต้องแบบต้องได้ต้องโดนแล้วแหละจังหวะนี้มาครับผมหนึ่งสองสาม ยาโด เท่เกินปุยมุ้ยล่ะ นี่แอคแอคลูกซองแอคลูกซองยับบอกเลยจังหวะนี้ท่าใหม่ใช้ให้คุ้มครับทุกคน ตึงๆท่าใหม่ต้องใช้ให้คุ้มฮะจังหวะนี้อะไรกันครับเนี่ยเอ้ยด้านหน้าเขาสนใจธงเป็นพิเศษว่ะ น้องบอกขอถ่ายตามสบายครับผม คนนี้มาทำอะไรเนี่ย เยสให้หัวใจว่ะเยสเยส นี่แอคแอคนี่ อย่าด่านะอย่าด่านะเปิดมาห้องแรกอย่าหาด่านะไอ้หนุ่ม นี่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 เอ้ยถามดิเอาผมเป็นผัวไหม เอาผมเป็น ผัวไหมนี่จัดไปตึงๆเอาผมเป็นผัวไหมอ้าวมันนั่งอยู่นี่หว่า อ่ะอีกทีนึงอีกทีนึง นี่แล้วก็ปักธงบึ้มบั้มไป แล้วก็ครับพิมพ์ต่อผมชอบผู้ชายเฮ้ยเฮ้ยมันให้หัวใจมันให้หัวใจเฮ้ยมันให้หัวใจมันให้หัวใจเฮ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมีใจว่ะเฮ้ยถามดิมีใจหรอ มีใจหรอที่รักเออโอ้ที่รักมีใจหรอ โอ้โห ที่รักเขามีใจให้ผมว่ะทุกคน ที่รักชื่ออะไรอ่ะ สบายตัวโอ้ท็อปอยากสบายตัวที่รักนี่ปักธงหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็ครับพิมพ์ไป เขาอยากโดนอ่ะ ที่รักนี่เขาอยากโดนอ่ะที่รักจัดไปเฟี้ยวๆอือหืออือหืออือหือที่รักโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเกินปุยมุ้ยอ่ะเอาเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่ง นี่ X X หน่อยละกันเยสเคเอ้ยมีคนแอคก่อนด้านหน้าเรามีคนแอคก่อนทุกคนนี่ปาดไปแล้วก็ลูกซองไปหนึ่งทีไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็เหลือสิบห้าคนแล้วเนาะไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนโคตรเยอะเลยนะครับตอนนี้ครับคนในห้องยี่สิบเอ็ดคนเนาะเรายืนแอคท่าใหม่หน่อยละกันจัดไป ลูกซองโอ้โหได้รหัสคืนมาทั้งทีกดท่าลูกซองให้คุ้มสักหน่อยนี่ตั้งแต่ผมโดนแฮ็กไปนี่เพิ่งได้กดในโซนไม่กี่ครั้งเองนะเนี่ยครั้งแรกสองครั้งแรกเองนะนี่นี่ตึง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  ไอเคมังกรไป หนึ่งทีแจ่มแจ่มรหัสเช่าทำทรงอือหือเปิดมากูก็โดนเลยว่ะเฮ้ยได้รหัสคืนมากูก็โดนเลยว่ะเฮ้ย ไอเคมังกรด้วย ตึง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  แล้วก็ไอ้แปดไปเหมือนเท่มากมั้งเชดเฮ้ยมาว่ะ กดท่านี้ไปหนึ่งทีกดไปหนึ่งทีกดไปหนึ่งทีอีหยังวะ แล้วก็เอ็กแปดหนึ่งทีจัดไปแอคแอคไปแอคไปยาโด มันจะตามทำไมวะเนี่ยด้านนู้นบอกต้องหนึ่งหนึ่งอะไรไม่เล่นครับไม่เล่นครับแล้วก็กดไปอย่าแอคให้มากไอกระจอกเยสเยสแล้วก็คำไปเยส นี่กวนตีนหน่อยละกันเยสอือหืออือเยสเค มันมาว่ะท่าสกามาว่ะ จัดไป ตึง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 บอกเลยว่าตึงตึงนี่เยสอือหือให้หน้าจืดว่าสั้น หน้ากูคม กว่า มึงอีกนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆอีหือจัดไปลองกูหน้าจืดไอ้สัตว์นี่ท่าแรงด้วยหนึ่งที แล้วก็นี่ฟาร์มาสไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆนี่จัดไปแจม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 พิมพ์ไป ไม่หนึ่งหนึ่งกับ พวกขอทานนี้ แรงแรงทุกคนแรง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 บอกเลยแล้วก็ จัดไป นี่นี่นี่พิมพ์แล้วก็พิมพ์ต่อครับผม ยัง เรียกกูว่า พี่นี่จัดไปจัดไปเออหือเออหือแล้วก็ปักธงอัดหน้าแม่งเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah.
มึงเป็นกล้วยไรล่ะไอ้ซาดนี่ถ่าแรงด้วยอ้าวเฮ้ยฝั่งนู้นก็มีธงว่ะเฮ้ยอย่างตึงอย่างตึงแล้วก็ฟาร์มาสไปไม่ใช่ฟาร์มาสดิลูกซองมังกรเอ้ยเออไม่ใช่ลูกซองควงดิเออ นี่ไอ้นุ่นบอกธงเช่าวะสั้นโอ้โหเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยปากไรหล่อนยาเออหือนี่บอกเลยของจริงผมอ่ะผมมัน number one ไง ของจริงแล้วก็ปักธงนี่มันจะยิงทำส้นอะไรของมันตั้งหนานี่ก็มาดิครับนี่ก็มาดิครับดูดูดูมันด่าผมดิเฮ้ยดูมันด่าผมดินี่จัดไปแจมแจมแล้วก็ถ่ายแรงไปดูยิงยิงยับไอ้สามอ่ะสามร้อยชั่วโมงอ่ะอย่างวะ หนีอ่ะก็มาดิก็มาดิครับ หนีก็อ่ะก็มาดิครับสภาพโง่ดักดานเยสเคแล้วก็นี่ ถามมาดิ มีแบบกูปะล่ะนี่จัดไปครับผมเอ้าทุกคน <laughs> มันออกมาแล้วเอ้าโอ้โห ออกไปเฉยเลยอีหยังวะทุกคนไอ้โอ้โห ผมงงวะแม่ยังกดแอคท่าแบบยังไม่สุดเลยอะครับน้องๆ <sighs> เศร้าอ่ะแบบแม่แม่งของปลอมนี่หว่าไอ้เชี่ยของปลอมว่ะ โหเศร้าอ่ะ เอ้ยท้อแท้ว่ะทุกคนไปทุกคนผมว่าเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้เจอโอ้โหด่าเลยออกหนีเฉยอะไรกันครับเนี่ยแม่ร้องแบบสภาพทงชงทงเช่าวะสั้นกูเพิ่งได้รหัสมาบักปลอมนี่เกินปุยมุ้ยไปทุกคนผมว่า let's go ดีกว่านะครับผมเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วแต่ว่าเราเจอตัวเดิมนะครับไอ้หมอเอฟเนี่ยมันบอกว่ามึงอีกแล้วไอ้หน้าจืดอ้าว อ้าว ไอ้ซาดนี่จัดไปครับผมเฟียวๆไอ้เวนนี่ ถ่ายแรงหน่อยละกันนี่จัดไป ไอ้จอยท่านนี้ไปเป็นไรกูมากไปปะ มึงอ่ะมาเจอกูเองไอ้ไฟนี่จัดไปครับผมเยสเยสแอคว่ะแอคว่ะ เฮ้ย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 แอคว่ะแอคนะ ไอ้กำแปดอัดหน้าแม่งด้วย เศษสวัสดิ์ติดตัวโอ้โห ออกหนีทำไมเมื่อกี้ไอ้โง่นี่จัดไปตึงๆ เออเออเอาดิเออออกหนีกูทำไมอะเมื่อกี้ มึงออกหนีทำไมหรอ หืมออกหนีทำไมหรอครับถามใหม่ถามใหม่ ออกหนี กลัวหรอฮ่าฮ่าฮ่านี่จัดไปทุกคนตึงๆ แล้วก็ไอเข็มกรไปอีกทีหนึ่งมาทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งอีกครั้งเลยแล้วกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
We shattered, we broken, we pink and we blue. Got an evil attitude.
จัดไปตึงๆบอกเลยตึงๆหนีก็มาดิครับก็มาเยสเค เฮ้ยเกินปุยมุ้ยเฮ้ยเกินปุยมุ้ยโอ้โหเกินปุยมุ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาปักธงใส่ผมว่ะเฮ้ยมันมาด้วยกันปะนี่ไอ้สองคนนี้นี่เอ๊ะมาด้วยกันไหมนี่นี่ปักไป เยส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 เคเดินหนีเออมันด่าผมว่าเดินหนีไว้ทุกคนอ่ะจัดไปตึงๆนี่ถ่ายแรงไปนี่รัวๆรัวๆอ่ะรัวๆนี่ของจริงจัดของจริงจัดของจริงจัดนี่จัดไปของจริงอะครับน้องๆนี่อ่ะถ่ายแรงไปรัวๆนี่เยสเค ไปแล้วเหม็นขี้หน้าว่ะมันออกหนีผมอีกแล้วทุกคนมันจะออกหนีอีกแล้วเหรอเอ้ยถามมาดิหนีอีกแล้วเหรอฮ่าฮ่าฮ่านี่จัดไปครับผมโอ้โหสงสัยหวั่นนะฮะหวั่นหวั่นจัดไปตายไกลๆกูนะ <laughs> แล้วก็ปักธงไปรัวๆมึมเอ้าไปอีกแล้ว เฮ้ย มันออกหนีสองรอบ ละอ่าฮ่านี่จัดไปครับผมโอ้โหเกินปุยมุยโอ้โหผมงงวะทุกคน เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ผมละท้อเจอไอ้พวกอย่างนี้ ท้อจริงไปทุกคนผมว่าเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็ทยอยออกกันหมดแล้วเนาะไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับหวังว่าคงจะไม่เจอไอ้ตัวนั้นแล้วนะครับแล้วก็ห้องนี้รู้สึกว่าคนเยอะมากนะครับตอนนี้คนในห้องสิบแปดคนเลย แล้วก็ข้างๆเรานะครับด้านขวา เขายืนแอคแรงกันอยู่ทุกคนเชดเคเอาวะให้อย่าเอา อย่าลู อ่ะถ่ายแรงหน่อยละกันแจมแจมเจดนะแปลงร่างวะเฮ้ย ยัสโด ตึงเกินปุยมุย แล้วก็เอเคมังกรไปหนึ่งที ตึงๆเลยนะครับทุกคนนี่แล้วก็นี่ ขอแบบขิงท่าลูกซองหน่อยละกันนะครับผมตึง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 นี่ เชดเอามาดิมาดิมาดิเข้ามาแอคใส่หน้าผมว่าเอามาดิครับนี่ เอ เค มังกรไม่ใช่ เอ เค นี่หว่า ถ้าอะไรวะเนี่ยฟาร์มาใช่ไหม แล้วก็ครับตามด้วยทาบุมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งที น้องเข้ามาแอคใส่หน้าผมว่าเชดเค ชื่ออะไรเราไม่รู้นะครับแฮปปี้เอ่อหนึ่งหนึ่งอะไรสักอย่างนะครับนี่จัดไปอย่าโลกเฮ้ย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  เอาเรื่องนะเฮ้ยน้องเขาเรื่องจัดนะครับทุกคนดู อือหือเย็ดแค่เย็ดแค่อย่าโลเอาเรื่องเกินมาทุกคนปักธงแอคเลยแล้วกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
Technique. Swinging with the motherfucking. I'ma come and take what's.
จัดไปเลยทุกคนตึงๆโอ้โหฝั่งนู้นบอกปัญญาอ่อนว่าสั้น อือหือมันมาด้วยกันปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาด้วยกันปะเนี่ยทุกคน นี่แอคไปแอคไปแล้วก็ท่า เอ็ม พี ไฟ หนึ่งทีตึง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 ยาโด อย่างเอาอะบอกเลยอย่างเอาอะบอกเลยพวกนี้มันลุมด่าผมแน่เลย <laughs> มันลุมด่าผมแน่เลยเว้ยทุกคนในสองสามตัวเนี่ย เอาเอาไปแอคธงไปแอคธงไปแอคทรงหือหือแอคธงว่าสั้นอะไรกันครับเนี่ยนี่ถ่ายแรงด้วยหนึ่งทีตึงตึง เอ็กซ์ เอ็ม แปด ปาดไปมาย่อเต็มเลยนะย่อเต็มเลยนะอ่ะย่อย่อย่อหน่อยละกัน จัดไปให้หัวใจไปอือเฟี้ยวเกินนี่เฟี้ยวเกินปุยมุยไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับห้องนี้ครับผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะคนก็เหลือสิบสี่คนแล้วนะครับผมตอนนี้ไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะนะครับผมตอนนี้คนในห้องสิบเจ็ดคนเลยนะฮะและคือห้องนี้ครับมีแต่แบบโอ้โหปีทรงปีศาจ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยตึงเกินไปไหมอ่ะเรายืนแอคไหมเท่ๆเท่ๆเลยเท่ๆเลย เอ เค มังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆโอ้โห อี พี นี้แม่งกดแต่อ่าไอ้ท่าลูกซองควงนะครับผมไม่ได้กดท่าอื่นเลยนะฮะแบบกดน้อยมากนะครับผมไอ้ท่านี้แบบกดยับบอกเลยท่านี้กดยับแต่มันเท่จริงนะดูดิ ท่าอื่นมันไม่มีแบบนี้ไงเนี่ยมันเท่อะท่านี้แบบ จังหวะแบบขึ้นมาจากพื้นเลยเห็นไหมทุกคนตึงบอกเลยตึงตึงจังหวะขึ้นจากพื้นบอกเลยว่าตึงนี่ตึงบอกเลยตึงจัดขึ้นจากพื้นแบบตึงจัด แล้วก็นี่ท่านี้ไป นี่หล่อเท่เกินปุยมุ้ยจัดไปจัดไปจัดไป อือหือคนจะดาบเนี่ยมันกระตุกนะเฮ้ยน้องบอกปักอีกอาจัดแปะเบิ่มบัมหนึ่งทีเฟียวเฟียว แล้วก็จัดไป หล่อๆเท่ๆเลยทุกคน แม่จัดให้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยเจมไม่สนใจนะฮะโอ้โห เยสเยสมีคนเต้นไก่ใส่วะเยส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 เต้นไก่ใส่ว่ะ นี่ จัดไปมีปักตะไคร้เปล่าพี่เออไม่มีใครหนุ่มเฮ้ยเป็นเป็นผมผมไม่ไม่ใช้ในไอ้พวกท่าในขั้นศิลป์อะไอ้สำหรับผมนะผมคนนึงนะที่ผมแบบไม่ใช้เลยในไอ้พวกท่าทางในแบบในศิลป์ขั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะใช้ก็แบบใช้แค่วันแรกสองวันแรกที่มันมาเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยแบบชอบท่าในนั้นสักเท่าไหร่นะครับมันแบบแปลกๆนะฮะแล้วก็บวกกับว่ามันแบบไม่ค่อยแบบ เฟี้ยวสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันอาจจะแบบแรในอนาคตอะไรอย่างงี้ก็จริงเนาะแต่แบบท่าพวกนั้นมันยังไงอะ มันไม่เฟี้ยวอะทุกคนเข้าใจไหมแบบมันแบบ เอ่อสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะทุกคนแล้วก็แค่เล่น ไม่กี่วันนะครับผม เหมือนแบบน้องๆบอกว่าให้พี่ท็อปเอาท่าไก่มาอะไรอย่างงี้นะครับต่อให้พี่มีพี่ก็ไม่ค่อยเอามาหรอกนะครับอาจจะเอามาแบบนานๆครั้งอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เอามาแป๊บๆนิดนึงนะครับผมก็ถอดออกนะครับแบบไม่ได้ใช้บ่อยอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน ก็ พูดง่ายว่าไม่ชอบนะครับผมง่ายๆเลยนะครับทุกคนแปลทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมทุยนะฮะโอ้โหแม่ลิ้นพันโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับแล้วก็ครับสำหรับ อี พี หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ทำไมลิ้นพันวะทุกคนงงวะเออโหอะไรกันครับเนี่ยโอเคทุกคนจุ๊บๆครับผมบ๊ายบายครับ ปิ้ว